สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาเจอกับเซลปิ๊กกับเซลจอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูรถนะคะ รุ่นสุดพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ว่ามีแคมเปญดีๆอะไรบ้าง
บาย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ โตโยต้า รีโว่ นะคะ สองจุดสี่ เอส พี นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคารถนะคะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโปรนะคะใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ผ่อนนะคะอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ แปดสิบสี่งวดนะคะ ตัวนี้นะคะใช้เงิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีคอกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพามาดูของแถมเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวให้เซลจอยพาไปดูค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะสำหรับโปรแถมเตี้ยโปร เก้าพันเก้าร้อย นะคะ เราจะแถมฟรีคือคอกเสมอเกตเลยนะคะ พร้อมจดทะเบียนเชิงพาณิชย์ใช้งานเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะที่พาไปชมรถนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักไลน์นะคะ หรือว่าโทรมาส่วนตัวได้เลยนะคะ เซลปิ๊กกับเซลจอยยินดีให้บริการนะคะ โทรมาสอบถามได้ตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ